ไม่กล้าทิ้งของที่สะสมไว้เลยค่ะ ของที่สะสมเนี่ยมันจะมีสองแบบ ประเภทแรกเนี่ยเป็นนักสะสม เช่นสะสมอาร์ตทอยสะสมสแตมป์สะสมหนังสือ เราก็จะรัก เราก็จะหวงข้าวของเหล่านี้เป็นพิเศษ ไม่ต้องทิ้งข้าวของเหล่านี้ค่ะ แต่คุณต้องหาที่จัดเก็บให้กับพวกเขา แสดงโชว์ใส่ตู้โชว์ มีความภาคภูมิใจในการเก็บข้าวของเหล่านี้ เนี่ยเป็นคนกลุ่มแรก คุณจะรักและสะสมข้าวของแบบมีคุณภาพ ประเภทที่ 2 ก็คือ สะสมแบบไม่ตั้งใจ สะสมอะไรไม่รู้ สะสมไปเรื่อย เก็บกองกองกัน เก็บใส่ลังรวมๆกัน เป็นข้าวของที่มีมาในอดีต จนมาถึงปัจจุบันก็ยังไม่กล้าทิ้ง และคุณก็ไม่ได้ใช้งานมันเลย มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อคุณในปัจจุบันแล้ว การที่คุณบอกว่าไม่กล้าทิ้งแปลว่าคุณกำลังขับเคลื่อนชีวิตด้วยพลังงานความกลัวอยู่นะ ง่ายๆเลยนะคะ เทคนิคในการตัดใจทิ้งง่าย ๆเลย เปลี่ยนจากพลังงานความกลัว เป็นพลังงานความรักค่ะ รักบ้านรักข้าวของ ถ้าเรารัก แล้วเราไม่ได้ดูแล แปลว่าเราไม่ได้รักจริง ถ้าเรารักจริง เราจะปล่อยเขาออกไป ไปสู่เจ้าของใหม่ ไปสู่บ้านหลังใหม่ ที่เขาดูแลได้ดีกว่าเรา ลองดูนะคะว่าเราเป็นนักสะสมประเภทไหน